เรื่องเด่นประเด็นดังร่วมขับเคลื่อนตรังให้ดังกว่าเดิม นายวิชาญชัยเศรษฐสัมพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 ณ พระอุโบสถวัดกระพังสุรินทร์พระอารามหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนำพลังมวลชนร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จุดเขตแดนรอยต่อระหว่างจังหวัดสตูลตรังณโรงเรียนบ้านเขาติงตำบลลิพังอำเภอปะเหลียน ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณหอประชุมโรงเรียนวิเชียรมาตุเวลา 10:30 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนำประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาณองค์การบริหารส่วนตำบลนาข้าวเสียอำเภอนายง เวลา 13:30 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีเปิดการจำหน่ายเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จากนั้นเวลา 19:19 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2567 ณ โรงเรียนวิเชียรมาตุ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จากนั้นเวลา 17 นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดตรัง ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีณบริเวณท่าเรือท่าไคลหมู่ที่ 7 ตำบลทุ่งกระบืออำเภอย่านตาขาว จากนั้นเวลา 13 นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนำขบวนธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จากตรังสู่จังหวัดกระบี่โดยมีจุดเริ่มต้นที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ไปยังโรงเรียนบ้านพรุพีอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนา 72 สายน้ำอย่างยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ โครงการฝายคลองนางน้อย ตำบลละมอ อำเภอนายง จากนั้นเวลา 15 นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตรัง พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนำผู้บริหารระดับจังหวัดร่วมบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณณห้องส่งสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังให้การต้อนรับพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลพร้อมด้วยคณะติดตามในโอกาสตรวจเยี่ยมศรชลภาค 3 ในพื้นที่จังหวัดตรังณห้องจักรีศาลากลางจังหวัดตรัง พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานการประชุมการตรวจทรัพย์สินของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดตรังร่วมให้การต้อนรับและเข้าร่วมประชุมณที่ว่าการอำเภอกันตัง ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเข้าร่วมงานแสดงและจำหน่ายสินค้าระดับนานาชาติในประเทศและเยี่ยมชมบูธตรังซิกเนเจอร์ในงานไทเฟกอนุกาเอเชีย 2024 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดกิจกรรมวันทะเลโลกประจำปี 2567 ปลุกกระแสแก้วิกฤตมหาสมุทร Awaken New Depth ณ ท่าเรือคลองสนตำบลบ่อหินอำเภอสิเกา ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดโครงการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของตำบลนาชุมเห็ดประจำปี 2567 ณ นบลำบอนตำบลนาชุมเห็ดอำเภอย่านตาขาวจากนั้นเวลา 9 นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและร่วมสังเกตการหน่วยเลือกสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดตรังณ ศาลาประชาคมอำเภอย่านตาขาว ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ผอ.สว.จังหวัดตรังประจำเดือนมิถุนายน ณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ 9 ตำบลบางกุ้ง อำเภอห้วยยอดจากนั้นเวลา 11:30 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังร่วมประชุมการจัดการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งที่ 25 ตรังเกม ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์ชั้น 3 อาคารวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตตรัง ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดงานวันผู้บริจาคโลหิตโลกประจำปี 2567 ณ ห้องประชุมรวงผึ้งชั้น 10 อาคารจอดรถโรงพยาบาลตรัง นายสกุลดำรงเกียรติกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานมอบกล้าไม้ในพิธีเปิดโครงการ 72 ล้านต้นพลิกฟื้นผืนป่า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ห้องประชุมกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหาร ตรังยุทธจักรอาหารอร่อย 2024 ณ บริเวณลานจอดรถด้านข้างห้างโรบินสันตรัง ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครั้งที่ 3 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดตรัง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ครั้งที่ 7 ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลบางกุ้งอำเภอห้วยยอด